สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อกันตอนที่ ยี่สิบสาม เลยครับ ไม่พูดเยอะ กติกาเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ทั้งหมู่บ้าน กำลังสนุกสนานครื้นเครง ดื่มกินฉลองกันอย่างเต็มที่ เพราะสามารถจัดการกับตัวการทั้งสอง ที่สร้างปัญหาให้กับหมู่บ้านมานานหลายเดือน ส่วนพลานใหญ่ เมื่อออกมาร่วมสนุกได้ไม่นาน ก็โดนทั้งสองสาว ไล่ให้กลับไปนอนพัก โดยให้เหตุผลว่า เขาจำเป็นจะต้องพักผ่อน และอยู่เฉยๆให้มากที่สุด อาการช้ำในจะได้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะยืนยัน ว่าเขาเริ่มหายเป็นปกติแล้ว ในตอนนี้ก็ตาม ทั้งสองสาว แอบฉีดยานอนหลับให้กับพลานใหญ่ พวกเธอกลัวว่า เขาจะพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ เพราะเสียงเฮฮา ฉลองของทุกคนในตอนนี้ พลานใหญ่ก็เลยเข้าสู่ห้วงนิทรา ในอาการหลับลึก ไม่รับรู้ว่า ภายนอกเป็นยังไงบ้าง งานเลี้ยงฉลองยังคงดำเนินไปอย่างสนุกสนาน กลุ่มของนายจ้างเองก็พลอยยินดีไปกับชาวบ้านด้วย แดนเขากลับเข้าไปพักผ่อนแล้วงั้นเหรอ ศาสตราจารย์ดนัยเอ่ยถามกับอรณี ใช่ค่ะ ออนกับนุชแอบฉีดยานอนหลับไปให้เข็มหนึ่ง อยากให้เขาพักผ่อนให้เต็มที่ ถึงตอนนี้จะดีขึ้นเยอะแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่เต็มร้อย ตอนนี้ก็ให้เยนุชไปเฝ้าอยู่ค่ะ อรณีเอ่ยตอบ ในมือถือแก้วไม้ไผ่ ค่อยๆจิบเหล้าปลาในนั้นทีละนิดทีละนิด ซึ่งเป็นเหล้าหวาน ที่ดื่มง่ายกว่าเหล้าธรรมดา เหมาะสำหรับผู้หญิง ใบหน้าก็เริ่มออกจะแดงฝาดๆนิดๆเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ ดีแล้วล่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะ ที่เขาไม่ได้มาอยู่สนุกกับทุกคน เพราะการปราบไอ้หมียักษ์และไอ้กระทิงโทนลงได้ เป็นเพราะเขาล้วนๆราเชนเอ่ยขึ้นมาบ้าง ทั้งไอ้หมีผีสิง และไอ้กระทิงปีศาจ ล้วนเป็นเพราะเขาทั้งสิ้น ที่กลุ่มพลาน บัดนี้ก็นั่งดื่มกันอย่างสนุกสนาน แต่เท่าสิง กลับรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรมากวนใจ ทำให้ว้าวุ่นใจแปลกๆหันซ้ายดูขวาอยู่เรื่อยๆ คล้ายกับจะมองหาอะไรบางอย่าง เป็นอะไรไปนะพี่สิงห์ ฉันเห็นเอาแต่เลี้ยวซ้ายแลขวา มาสักพักแล้ว มีอะไรเหรอพี่ หรือว่ากำลังมองหาใครอยู่ พลานมองเอ่ยถามขึ้น เมื่อเห็นเท่าสิงห์ เอาแต่หันมองไปมาอยู่แบบนี้ มาสักพักแล้ว กำลังมองหาพี่เอเมียอยู่หรือเปล่าวะ พลานเสยเอ่ยเยา มีอะไรงั้นหรือพี่ ฉันก็เห็นว่าพี่เอาแต่ทำอย่างที่ไอ้พวกนี้มันว่ามานานแล้ว มีอะไรไม่สบายใจงั้นหรือพี่ พลานมั่น ที่สังเกตเห็นปฏิกิริยาของลูกพี่ ที่มีอาการแปลกๆก็เอ่ยถามขึ้น พวกมึงไม่รู้สึกกันบ้างเลยเหรอวะ ว่าบรรยากาศมันแปลกๆมันนิ่งๆยังไงพี่กล นิ่งจนผิดปกติ มันเหมือนกับ ยังไงดีล่ะ เอาเป็นว่ามันไม่ปกติก็แล้วกัน ลางสังหรณ์มันบอกกูแบบนั้น แล้วถ้ากูรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ ไม่มีครั้งไหนเลยที่พลาด แล้วนี่พรานใหญ่แกหายไปไหนในเวลาแบบนี้กัน เท่าสิงห์บอกกับลูกน้อง ก่อนจะถามหาพรานใหญ่ เห็นพวกนายหญิงพาเข้าไปนอนพักแล้วจะว่าไป นายหญิงทั้งสองคนนี่ เอาพรานใหญ่ของพวกเราซะอยู่หมัดเลย ไม่กล้าหือไม่กล้าอือเลยสักนิด พรานมากเอ่ย สงสัยนาแดนแกจะมีเมียกับคนอื่นเขาก็คงจะเป็นคราวนี้แน่ๆพลานมาเยอเอ่ยอย่างเห็นด้วยกับเพื่อน ถ้างั้นเราออกไปสำรวจรอบๆหมู่บ้านสักรอบดีไหมพี่สิงห์ จะได้สบายใจ กันดีกว่าแก พลานมั่นเอ่ยกับลูกพี่ แต่ยังไม่ได้เอ่ยอะไรกันต่อ เสียงร้องแปลนของช้างก็ดังออกมาดังลั่น ทุกคนสะดุ้ง เพราะเสียงที่ได้ยินนั้นมันคือเสียงของช้าง แล้วช้างที่ไหน ถึงจะมาร้องอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน ทุกคนหันไปหยิบปืนประจำกาย ขึ้นมาตรวจเช็ค ว่าพร้อมหรือไม่ เสียงเอะอะโวยวายของชาวบ้าน ตะโกนเสียงดัง เหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง ดังมาจากทางด้านหลังของหมู่บ้าน ก่อนจะเห็นว่า มีชาวบ้านสามสี่คน กำลังวิ่งหน้าตั้งเข้ามา แต่ที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วถึงกับใจหายวาบ ร่างสูงใหญ่สีโคลนกำลังวิ่งตรงเข้ามาข้างในหมู่บ้าน มันคือช้าง กำลังวิ่งไล่กวดพวกนั้นมาด้วย แต่มันไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่มันมีถึงสี่ตัว แล้วที่เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่กำลังตามมาอีก ช้างช้างบุก พลานมั่นตะโกน ทุกคนในคณะ ต่างก็รีบคว้าอาวุธขึ้นมา เตรียมพร้อมทันที ไม่ต้องบอกซ้ำ ว่าต้องทำอะไร เพราะผ่านประสบการณ์แบบนี้มาเยอะ จึงทำให้เป็นเรื่องคุ้นชินไปโดยปริยาย ทั้งหมู่บ้านก็ตกอยู่ในความแตกตื่น วิ่งสับสนอลหม่าน เสียงกรีดร้องดังระงม ถ้าจำนวนของช้างที่บุกเข้ามา มีแค่ตัวสองตัว มันคงจะไม่ทำให้ทุกคน ตกอยู่ในความวิตก และเครียดขนาดนี้ แต่จากการมองแบบคร่าวๆ พวกมันคงจะมีมากกว่าสามสิบตัวเป็นแน่ พอพวกมันเข้ามาในหมู่บ้านได้ ก็วิ่งไล่ผู้คนทันที บางก็วิ่งชนกลับกระท่อมหรือสิ่งปลูกสร้าง ที่ขวางทางมันอยู่ พังลงไปทันที ช้างทำไมมีช้างบุกเข้ามาในหมู่บ้านได้ แล้วทำไมมันถึงมีมากมายขนาดนี้ พลานมองตะโกนออกมา จะยังไงก็ช่างแต่ที่แน่ๆพวกมันไม่ได้มาดีแน่นอน บอกให้ทุกคนหนีขึ้นไปบนเชิงเขาหินขึ้นไปให้สูงที่สุด เฒ่าสิงตะโกนบอกกับทุกคน ก่อนจะยกปืนเล็งไปที่ไอ้ช้างพลายตัวหนึ่ง ที่กำลังจะถึงตัวชาวบ้านคนหนึ่ง แล้วลั่นไกออกไปทันที สิ้นเสียงปืน ร่างของช้างตัวนั้น ชะงัก ก่อนจะค่อยๆทรุดตัวลง แล้วล้มลงไป จากนั้น ไม่ต้องบอกว่าจะต้องทำอะไรยังไงกันต่อ เสียงปืน ก็ดังสะท้านขึ้นจากปืนทุกกระบอก เล็งไปที่หัวของมันครับเจ้านาย ให้เล็งลงมาจากหน้าผากของมันหนึ่งฝ่ามือ ค่อยๆถอยไปที่ผาหินทางโน้น เฒ่าสิงตะโกนบอกกลุ่มนายจ้าง ชี้นิ้วไปทางภูเขาหิน ที่อยู่ด้านข้างของหมู่บ้าน ทุกคนทำตามที่แกบอก ค่อยๆเล็ง อย่างปราณีต ค่อยๆยิงอย่างใจเย็น แล้วนี่พรานใหญ่แกหายไปไหน เสียงดังขนาดนี้ทำไมถึงยังไม่ออกมา เฒ่าสิงห์ตะโกนเอ่ยถามกับลูกน้อง ไม่มีใครตอบคำถามของแก เพราะพวกเขาเอง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ชาวบ้านเองต่างก็วิ่งกันอย่างทุลักทุเล บ้างก็หยิบปืนขึ้นมายิงใส่ไอ้ช้างพวกนั้น ช้างบางตัวโดนยิงตายอยู่ตรงนั้น แต่บางตัวก็วิ่งหนีไปด้วยความเจ็บปวด ทุกคนค่อยๆถอยกลับไปแล้วไปตามที่เฒ่าสิงห์บอกเร็วเข้า ชนนตะโกนบอกกับฝ่ายของตน ยิงไปพลางวิ่งเปลี่ยนที่ไปพลาง ทำตามที่ชนนบอกทุกคนรีบไป ศาสตราจารย์ดนัยก็หันมาสั่งกับคนที่เหลือ พร้อมทั้งยิง ทั้งถอยไปด้วย เดินป่าครั้งนี้ครบทุกรสชาติดีจริงๆ เสือหมีกระทิงช้าง ครั้งหน้าคงจะเป็นไดโนเสาร์แน่ๆศาสตราจารย์จรยิงไปด้วยตะโกนไปด้วย ดูเหมือนจะตื่นเต้นมากกว่าหวาดกลัว เพราะยิงไปยิ้มไป ตอนนี้กลุ่มชาวบ้าน อพยพหนีไปจนเกือบหมดแล้ว เหลือแค่เพียงพวกผู้ชายจำนวนหนึ่ง ที่ยังคอยยิงสู้กับไอ้ช้างบ้าเลือดเหล่านี้ แต่ด้วยอาวุธที่พวกเขามี มันไม่เหมาะกับการใช้จัดการกับสัตว์ใหญ่ จึงทำให้กว่าจะจัดการกับมันลงได้แต่ละตัว ใช้เวลาพอสมควร แต่ก่อนที่ทุกคนจะทันได้ทำอะไร ร่างสูงใหญ่ของช้างตัวหนึ่ง ก็ค่อยๆก้าวออกมา ตัวมันใหญ่พอๆกับช้างของพลานใหญ่ที่ชื่อว่าพลายใหญ่ แต่มันมีแค่งาข้างขวา แค่เพียงอันเดียว ที่ปลายของงาไม่ได้มีสีขาวอมเหลืองเหมือนกับช้างตัวอื่นๆแต่สีที่ปลายงากลับเป็นสีม่วงอมดำ แต่ที่ทำให้ทุกคนอึ้งก็คือ มีชายวัยกลางคนคนหนึ่ง นั่งอยู่บนคอของมัน ดวงตาสีแดงฉานทั้งคนทั้งช้าง มันค่อยๆก้าวเข้ามา สายตากวาดมองไปยังทุกคน กลุ่มพลานเมื่อได้เห็นใบหน้าของมันชัดๆต่างก็รู้สึกคุ้นหน้ามัน แต่ก็นึกไม่ออก ไอ้คะแยกี จู่ๆก็มีเสียงตะโกนออกมา พอหันไปมอง ก็เห็นว่าเป็นยาเมีย กลุ่มพรานเหมือนจะคิดออกแล้ว ว่าไอ้ผีที่นั่งอยู่บนคอช้าง นั้นเป็นใคร ไอ้คะแยกีที่มันเคยหนีความผิดแล้วมาขออาศัยอยู่ที่นี่ตอนนั้นเหรอ แต่ได้ยินว่ามันตายไปในป่าดงดำแล้วนี่ไม่ใช่หรือไง พลานมั่นเอ่ยอย่างแปลกใจ รู้จักกับมันด้วยเหรอพรานมั่นแล้วมันเป็นใคร ศาสตราจารย์ดนัยเอ่ยถาม มันเป็นหมอผี ที่หนีความผิดมาจากที่อื่น มาขออาศัยอยู่ที่นี่ แต่มันไม่สำนึก มาสร้างความเดือดร้อนให้ที่นี่อีก ใช้มนต์ดำทำชั่ว ก็เลยโดนไล่ออกไป ได้ยินมาว่า มันเข้าไปในป่าดงดำแล้วตายลงที่นั่น มันคงจะเจ็บแค้น ที่โดนไล่ออกไปในตอนนั้น เลยคิดจะมาแก้แค้น พลานมันเอ่ยบอกกับนายจ้าง <laughs> พวกมึงจำกูได้แล้วงั้นเหรอ งั้นพวกมึงก็รู้นะสิ ว่ากูมาทำอะไร วันนี้ กูจะทำให้ที่นี่ หายไปจาก มันยังกล่าวไม่จบ ก็โดนลูกกระสุนยิงแสกหน้า จนหงายหลัง จนเกือบจะตกจากคอช้าง มันร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ไม่ต้องมาพูดมากเสียเวลา ถ้าจะสู้กันก็เข้ามาเลย ไม่ต้องไปแพร่มน้ำลายให้เปลือง คนแต่งเรื่องนี้เขาเข้าใจคนฟังดี ไม่เหมือนนิยายเรื่องอื่น กว่าจะสู้กันตีกันได้แม่งคุยกันเป็นชั่วโมง จนคนฟังเขาลืมกันหมดแล้วว่าจะตีกันเรื่องอะไร เสียเวลาหมดไปเป็นตอนๆ ไม่รู้จะคุยอะไรกันนักนะ เท่าสิงเอ่ย ไม่รอให้มันพูดจบ ลั่นไกใส่มันทันที ไอ้ผีคะแยกี มองมาอย่างเครียดแค้น เพราะลูกกระสุนที่ใช้ เป็นลูกกระสุนอาคม ที่ผ่านการปลุกเสก มันกรีดร้องออกมาสุดเสียงเหมือนกับโกรธจัด ใส่ช้างวิ่งเข้าใส่ทันที เมื่อนั้นเสียงปืนและเสียงช้าง ก็ดังสะท้านกึกก้องไปทั่ว ที่กระท่อมบนเนิน นุสรากำลังนอนเฝ้าพลานใหญ่อยู่ในกระท่อม ก็ผุดผุดลุกขึ้นมานั่ง เงี่ยหูฟัง ก็ได้ยินเสียงปืนดังมาอย่างต่อเนื่อง จะต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นในหมู่บ้าน และจะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน ต่อมาก็ได้ยินเสียงช้างร้อง ดังสะท้านไปทั่วหุบ เธอรีบดับตะเกียงทันที กำลังจะหยิบปืน แล้วออกไปข้างนอก เธอกำลังคิด ว่าจะลงไปดูหรือจะอยู่ที่นี่ หากเธอลงไป ที่นี่ก็จะไม่มีใครคอยดูแลเขา ที่ในตอนนี้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพราะพวกเธอแอบฉีดยานอนหลับให้กับเขา หญิงสาวคิดอยู่ชั่วครู่ ก็ตัดสินใจได้ที่หมู่บ้านยังมีพวกของเธออยู่ที่นั่น คงจะแก้ปัญหาและเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเธอทิ้งเขาไว้ที่นี่คนเดียว ที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เนื่องจากหลับลึก เพราะยานอนหลับ หากมีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่นี่ จะไม่มีใครคอยช่วยเหลือเขาได้ทัน เมื่อคิดได้เช่นนั้น นุสราก็นั่งลง คอยฟังเสียงอยู่เรื่อยๆ ในมโนสำนึกของพลานใหญ่ เขากำลังเดินไปตามทางเล็กๆที่นำไปที่หน้าผาแห่งหนึ่ง ร่างร่างหนึ่งที่ดูคุ้นตาในจีวรสีเข้ม กำลังยืนหันหลังให้กับเขา ก่อนจะค่อยๆหันกลับมา เมื่อเห็นว่าเป็นใคร แดนนิ่งอึ้งตะลึงอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะพุ่งเข้าไปหาทันที ก้มลงกราบ ก่อนจะเข้าไปกอดที่ขาของท่าน พร้อมทั้งพูดละล่ำละลักออกมา หลวงปู่หลวงปู่จริงๆเป็นหลวงปู่จริงๆใช่ไหมครับ ผมคิดถึงหลวงปู่ ผมอยากเจอหลวงปู่มาโดยตลอด แดนพูดไปร้องไห้ไป น้ำหูน้ำตาเต็มไปหมด ยังคงกอดขาของท่านแน่น หลวงปู่ใหญ่ท่านนี้ เปรียบเสมือนเข็มทิศ ที่คอยนำทางเขา ที่เปรียบดังเรือเล็ก ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ คอยเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวต่อไปข้างหน้า ในตอนที่ท่านมรณภาพ เขาถึงกับเคว้งคว้าง ทำอะไรไม่ถูก หาหนทางที่จะไปต่อในชีวิตไม่เจอ ซ้ำในตอนที่ท่านมรณภาพ เขาเองก็ไม่ได้อยู่ดูแล และดูใจท่านเป็นครั้งสุดท้าย เนื่องจากต้องไปรบในต่างประเทศ เมื่อกลับมา ตอนที่ได้รับข่าวร้าย ก็เป็นเวลาเกือบห้าเดือน หลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว นี่จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกผิดกับเรื่องนี้มาโดยตลอด เจ้าเองก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ทำไมถึงยังร้องไห้เป็นเด็กๆกันล่ะฮึ น้ำเสียงที่เมตตา อ่อนโยนเหมือนกับทุกครั้งที่ได้ยิน สายตาที่ดูอบอุ่นทุกครั้งที่ได้มอง และรอยยิ้มที่เปิดเผยความจริงใจนั้น ทำเอาเขาถึงกับต้องปล่อยโฮออกมา แล้วกอดขาท่านไว้แน่น ผมยังจะได้เจอหลวงปู่อีกไหมครับ แดนเอ่ย ปาดน้ำมูกและน้ำตาออก ตอนนี้เขาเหมือนกับเด็กตัวเล็กๆจริงๆเมื่อถึงเวลาก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่เวลานี้ ในวันนี้ที่หลวงปู่จะบอกเจ้าก็คือ ต่อจากนี้ไม่ว่าเจ้า จะต้องพบอุปสรรคเลวร้ายแค่ไหน โหดร้ายเพียงใด ขอให้เจ้าจงตั้งมั่น และจงมีสติ แล้วเจ้าจะผ่านพ้นมันไปได้ และอย่าได้คิด ว่าตนเองเหนือกว่าผู้ใด จงลำพองในตนลำพองในตนเอง จำเอาไว้นะลูก หลวงปู่ใหญ่เอ่ยออกมา พร้อมทั้งยิ้มให้อย่างที่เคย กระผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะจำไว้ให้ดีครับ แดนตอบรับทันที ท่านเอามือมาลูบที่หัวของเขาเบาๆเอาล่ะ กลับไปยังที่ที่เจ้าสมควรอยู่เถอะนะลูกเอ้ย จู่ๆร่างหลวงปู่ใหญ่ค่อยๆค่อยๆเลือนหายไป แดนเอ่ยเรียกท่านอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล พี่แดน พี่แดนคะ พี่แดนเป็นอะไรไป ได้ยินไหมคะ เสียงร้องเรียกที่เขาได้ยิน เป็นของนุสรา เมื่อเขาลืมตาตื่น ก็เห็นว่าเธอ กำลังเขย่าตัวเขาอยู่ ด้วยสีหน้าที่ดูจะตกใจ เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไม เขาเอ่ยได้แค่นั้น ก็ต้องหยุดไป นุชเห็นพี่แดนร้องตะโกนเสียงดัง แล้วก็ร้องไห้ออกมา เป็นอะไรคะ ฝันร้ายงั้นเหรอ นุสราเอ่ยถามทันที เมื่อเขาได้สติ แดนเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะเอ่ยว่า ฝันร้ายเหรอ ไม่เลย ฝันดีต่างหาก ดีมากๆเลยครับ ถ้าฝันดีทำไมถึงร้องไห้กันล่ะคะ นุสราเอียงคอมองเขา สีหน้าสงสัย แดนไม่เอ่ยอะไร แต่ดึงเธอเข้ามากอดไว้แน่น นุสราเองก็กอดตอบเขาเหมือนกัน ก่อนจะเอ่ยว่า นุชอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวนุชจะอยู่เป็นเพื่อนพี่แดนเองนะคะ จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาจากทางหมู่บ้าน เกิดอะไรขึ้น บันนังบันดังมาจากทางหมู่บ้านนี่ แดนเอ่ยถาม นุสราเลยเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังตั้งแต่ต้น หญิงสาวทำหน้าหงอย เมื่อบอกว่า พวกเธอได้แอบฉีดยานอนหลับให้กับเขา เลยทำให้เขาหลับจนไม่ได้สติ นุชขอโทษนะคะ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เธอเอ่ยเสียงอ่อยๆทำหน้าจ่อย เขายกมือขึ้นไปลูบที่หัวของเธอเบาๆบอกว่าไม่เป็นไร เพราะที่พวกเธอทำลงไป ก็เพราะหวังดีกับเขา อยากให้เขาพักผ่อนให้ได้เต็มที่ แต่ทีหลังถ้าจะทำแบบนี้อีก ต้องบอกผมนะ เขาเอ่ยกับเธอ เธอไม่ตอบ แต่พยักหน้าเป็นการตอบรับ หลังจากจบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ จะต้องโดนทำโทษนะครับ และห้ามปฏิเสธด้วย เขาเอ่ย ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ นุสรามองรอยยิ้มนั้นก็หน้าแดงก่ำ เข้าใจในทันที ว่าการทำโทษที่ว่าของเขา คืออะไร ยกมือกำลังจะทุบไปที่เขา แต่นึกขึ้นมาได้ ว่าเขายังไม่หายดี ก็เลยหยุด แล้วเปลี่ยนมาเป็นหยิกเขาแทน ทั้งสองคน ลอบลงมาที่หมู่บ้าน สิ่งที่ทั้งสองเห็นในตอนนี้คือ หมู่บ้านพังราบคาบเป็นหน้ากอง กระท่อมหลายหลังพังยับ ซากช้างหลายสิบตัว และมนุษย์หลายสิบคน แต่เมื่อมองดูดีๆแล้ว กลับไม่มีใครคณะ ที่เป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายนั้น ทั้งสองหันมองหน้ากัน ต่างก็คิดไปว่าการต่อสู้เมื่อสักครู่ คงจะต้องรุนแรงมากแน่ๆ ถึงได้มีสภาพแบบนี้ แล้วคนที่เหลือ ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนกัน เขาหันไปมองรอบๆคิดอยู่ครู่ ก็พอจะนึกออก จึงพาหญิงสาวมุ่งหน้าไป ที่ที่คาดว่า คนที่เหลือน่าจะอยู่ที่นั่น เมื่อไปถึงก็เป็นจริงอย่างที่คาด ทั้งคณะและชาวบ้าน ต่างก็ขึ้นมารวมกันบนนี้ ที่เป็นเนินชัน ถ้าจะหลบช้างก็ต้องใช้ทำเลแบบนี้ เมื่อมาถึง คนของเขา ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังในทันที มันคือไอ้คะแยกีครับพลานใหญ่ ไอ้หมอผีชั่ว ที่เคยโดนไล่ออกไปจากที่นี่เมื่อหลายปีก่อน มันคงจะแค้นที่คนที่นี่เคยทำกับมันไว้ เท่าสิงเอ่ยกับเขา แต่ข้าจำได้ว่าตัวมันไม่ได้มีวิชาเก่งกาจอะไรมากมาย แต่ทำไมตอนนี้มันถึงได้เก่งขึ้นกว่าเก่า ยาเมียเอ่ยอย่างสงสัย ข้าว่าบางทีมันอาจจะไปเจออำนาจชั่วร้ายอะไรบางอย่างเข้า เลยโดนครอบงำ เพราะแรงอาถรรพ์รอบๆตัวของมัน ข้าเคยสัมผัสได้จากแค่ในป่าดงดำเท่านั้น พลานมันบอกความเห็นของเขาบ้าง มันก็มีทางเป็นไปได้อย่างที่มึงว่ามา แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แต่คำพูดที่มันทิ้งท้ายไว้นี่สิ น่าเป็นห่วง เท่าสิงเอ่ย แล้วก็เล่าเหตุการณ์ก่อนที่จะพากันถอยขึ้นมาที่นี่ ไอ้ผีคะแยกีได้เอ่ยทิ้งท้ายว่า มันจะฆ่าทุกคนให้หมดทั้งหมู่บ้าน รวมถึงคณะเดินทางด้วย ก่อนที่จะบอกอีกว่า จบตอนที่ยี่สิบสาม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแอดเยอะๆเดี๋ยวแอดจะรีบมาต่อให้ครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ